วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน นายสิทธิชัย จินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานการประชุมและร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ พัฒนาสถานที่สาธารณะปลอดบุหรี่ ประกาศพื้นที่ตลาดปลอดบุหรี่ ลดเสี่ยง ป้องกันโรคโควิด และมอบป้ายตลาดปลอดบุหรี่ เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี 2564 โดยนางอ่อนศรี ศรีอัมพร นำเครือข่ายสื่อผู้นำรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่แม่ฮ่องสอน และสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์อันมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจร่วมกันพัฒนา ดำเนินการ ขยายผลเฝ้าระวังป้องกัน และแก้ไขปัญหาการบริโภคบุหรี่ คุ้มครองสุขภาพประชากรทุกกลุ่มอายุให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ เครือข่ายคณะทำงาน และมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ที่สนับสนุนการดำเนินการและสื่อมวลชน ร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ ภายหลังพิธีลงนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ลงพื้นที่ เพื่อร่วมรณรงค์งดสูบบุหรี่ให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน ที่บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี 2564 ด้วย
ครับในนามของทุกภาคส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้เราก็ได้ผนึกกำลังกัน เพื่อรณรงค์เรื่องของการลดและก็ละเลิกการสูบบุหรี่นะครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือ ส่วนราชการหน่วยงาน ภาคธุรกิจเอกชนทุกภาคส่วนนะครับ รวมถึงพี่น้องประชาชนทุกคนของแม่ฮ่องสอน พวกเรา ขอให้ผนึกกำลังกันเพื่อ ช่วยผู้ที่สูบที่เป็นนักสูบหน้าเก่านะครับ ให้มีการลด และก็ละเลิกการสูบบุหรี่เพื่อให้เลิกได้ในที่สุด แล้วก็ร่วมมือกันป้องกัน นักสูบหน้าใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เยาวชนลูกๆหลานๆของเราไม่ให้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุหรี่นะครับ ผมเชื่อมั่นได้ว่าถ้า พวกเราทุกภาคส่วนรวมถึงพี่น้องประชาชนได้ให้ความร่วมมือ สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง สำหรับนักสูบหน้าเก่าแล้วก็นักสูบที่จะเป็นหน้าใหม่ เพื่อให้เขารู้ถึงพิษภัยของบุหรี่และไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ ก็จะเป็นความสำเร็จที่เราจะ ร่วมกันนะครับ ความสำเร็จร่วมกันเพื่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เพื่อสุขภาพ เพื่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อการทำมาหากินที่ดีของจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราครับ